สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ทุ่งนาสตูดิโอ ช่องสำหรับส่งความสุขนะคะแบ่งปันความรู้แล้วก็กิจกรรมดีๆสำหรับเกษตรกรยุคใหม่เช่นเรานะคะทุกคนวันนี้นะคะแดดร้อนมาก <laughs> เรามาหากิจกรรมอะไรที่ทำในร่มดีกว่าไหมทุกคนนะคะไม่ต้องตากแดดนะคะวันนี้ เอ๊ะวันนี้จะทำอะไรดีเนาะ <laughs> นึกออกแล้วทุกคนนะคะวันนี้นะคะเรามาทำ ปะการังเทียมไหม นะคะ คือเห็นเพิ่งไปเห็นช่องหนึ่งนะคะ คือเขาทำ ที่หลบของลูกปลา นะคะ เดี๋ยวเราจะมาประยุกต์ใช้เป็นที่หลบภัยของลูกกุ้งเราดีกว่าไหมคะนะคะ ไปแอบจำเข้ามานะคะ งั้นเรา ไปทำกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเลย สำหรับอุปกรณ์ในการทำในครั้งนี้นะคะ ก็คือเชือกฟางจากชอบสีไหนจัดเลยค่ะ กรรไกรค่ะเอาไปตัดนะจ๊ะ หินค่ะ และหนังยาง สุดท้ายก็คือเข็มนะจ๊ะ ไปดูวิธีทำ กันเลยดีกว่า อันดับแรกนะคะ ตัดเชือกค่ะ ตามความต้องการเลยค่ะ เชือกฟางของเราจะเอาความยาวขนาดไหนนะคะ ตัดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราเอาหินมามัด เชือกฟาง ให้ติดกับหินนะคะ เพื่อที่จะให้หิน ได้ถ่วงเชือกฟางนี้เป็นปะการังของเราลงไปข้างล่างค่ะ ได้แล้วนะคะทุกคนนะคะ สุดยอดวันนี้มี2สีนะจ๊ะปะการังเทียมของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูสิคะว่ามัน work หรือเปล่า น้องกุ้งอยู่ไหน น้องกุ้งอยู่ไหน น้องกุ้งอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านใหม่ ให้เขานะคะ โอ้ โอ้ โอ้ปะการัง <laughs> ยาวเกินไปทุกคน มันยาวเกินไป ฉันรับไม่ได้ <laughs> โอเค นี่นะคะ เป็นไงคะ โอ้โห นะ ไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราตัดออกสักต้นดีกว่านะคะ นี่มันยาวไป นะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่นะคะ หลังจากที่เราแก้ไขเรื่องความยาวนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปแล้วนะจ๊ะทุกคน จัดให้ของเขาให้มัน บานนิดหนึ่ง นะคะ เป็นไงคะ เออเหอะปะการังของเรานะคะ คือน่าอยู่ขึ้นนะคะอ๋อน่าอยู่ น่าอยู่ น่าอยู่ <laughs> นะคะ อย่างน้อยก็ได้เป็นที่หลบภัยของลูกกุ้งนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำใส่อีกเนาะ มาดูมุมบนนะคะทุกคน เป็นไงคะ ว้าว สวยงาม ค่ะ เป็นไงคะทุกคน ปะการังเทียมของเราก็เสร็จเรียบร้อยใช้งานแล้วนะคะ คือถ้าใครต้องการที่จะแบบให้มันเยอะๆกว่านี้ เราก็สามารถ เลือกสีนะคะ แล้วก็ทำเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ จัดให้สวยงาม คือตรงนี้มันจะดีตรงที่ว่า คือมันจะไม่ย่อยสลายอะทุกคน คือบางทีเราใส่ไม้น้ำลงไป ไม้น้ำบางชนิดนะคะ พอเราใส่ลงไปปุ๊บเนี่ย ด้วยสภาพแวดล้อมของเขาเนี่ย คือมันไม่เหมือนกับที่เขาเคยอยู่นะคะ เพราะเราเลี้ยงในบ่อตู้กระจก บ่อปูนนะคะ บ่อพลาสติกใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ย รากของไม้น้ำค่ะ เขาจะเปื่อยยุ่ยออกมา มันทำให้ตะกอนในบ่อของเราเยอะกว่าปกตินะคะ บางครั้งเนี่ย การที่พวกรากไม้นะคะ ใบไม้เน่าเปื่อยนะคะ มันก็เหมือนแบบสร้างแก๊สอะค่ะ มันมีแก๊สขึ้นมา มันทำให้กุ้งตายค่ะ <laughs> นะคะ คือตรงนี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ อย่างหนึ่งนะคะ เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะคะ เก๋ๆนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าใครคิดว่าเข้าท่านะคะ ลองปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับคุณนะคะ หวังว่านะคะ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปทำปะการังต่อ <laughs>